นี่เป็นข้อความที่ขอไม่ให้เจ้าหน้าที่ตัดไฟภายในที่พักสงฆ์สวนป่าศรัทธาธรรมตำบลโคกสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะเพจชื่อดังนำไปโพสต์พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสำนักสงฆ์แห่งนี้ถูกตัดไฟทุกเดือนแต่มีเงินยิงโฆษณาเพื่อโปรโมทโพสต์ที่ทำให้เป็นที่รู้จักแต่กลับไม่จ่ายค่าไฟทำให้มีคนแชร์และวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเป็นจำนวนมาก หัวหน้าสำนักสงฆ์สวนป่าศรัทธาธรรมเปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะตอนนั้นวัดค้างค่าไฟอยู่ สอง เดือนจึงโพสต์เปิดขอรับบริจาคและภายในวัดกำลังก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัดมีผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุพักอาศัยจึงต้องจ่ายค่าไฟฟ้าประมาณเดือนละ ห้าถึงหกพัน บาทแต่ไม่ทราบนะคะว่าผู้ดูแลเพจของวัดมีการจ่ายเงินเพื่อโปรโมทกิจกรรมจึงทำให้สังคมสงสัยและวิจารณ์ไปในแง่ลบค่ะ
ทางเฟซเฟซบุ๊กของของที่พักสงฆ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่วัดเป็นดูแลอย่างเดียวก็มีจิตอาสา เป็นจิตอาสาแอดมินประมาณ เจ็ดแปด ท่านที่ที่ใช้ account เดียวกันแล้วก็พยายามช่วยช่วยผลักดันให้ให้เพจมีการขับเคลื่อนไม่ไม่ว่าจะเป็นการอ่าไม่ว่าเสนอธรรมะก็ดีไม่ว่าเป็นเสนอทางสื่ออะไรที่มันเกี่ยวกับกับการธรรมะก็ดีนะคราวนี้ก็เลยมีเพจหนึ่งเอาไปแคปหน้าจอแคปแล้วก็ไปว่ามีการยิง ad มีการ ยิงโฆษณา ว่าทำไมมีมีปัญญา <laughs> อันนี้ต้องขออภัยมี ยิง ad ได้แต่แต่ไม่จ่ายค่าไฟจริงๆเราจ่ายไปนานแล้วนะ
หัวหน้าสำนักสงฆ์สวนป่าศรัทธาธรรมยังระบุด้วยนะคะว่าโพสต์ที่เปิดรับบริจาคเนี่ยทางสำนักสงฆ์ลบโพสต์ไปนานแล้วค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีคนที่แคปภาพเอาไว้และนำไปโพสต์ต่อแล้วก็มีคนแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากจึงยังปรากฏในสังคมออนไลน์ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ทางสำนักสงฆ์ไม่ได้ค้างค่าไฟฟ้าและไม่ได้โพสต์เปิดรับบริจาคเงินมานานแล้วมีแต่เพียงกิจกรรมการทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะเพื่อร่วมสร้างถาวรวัตถุและบำรุงค่าน้ำค่าไฟของสำนักสงฆ์เท่านั้น